เมนูกับแกล้มเด็ดๆมาอีกแล้วครับสามชั้นสไลด์มะนาวครับโอ้โหแซ่บเวอร์ครับอ่ะมาเริ่มทำน้ำจิ้มกันก่อนก็เริ่มจากรากผักชีก่อนนะครับ เราจะโขลกให้แหลกก่อน ตามด้วยพริกจินดาครับแล้วแต่ความชอบเลยนะครับ จะเผ็ดมากเผ็ดน้อยแล้วก็กระเทียมครับ โขลกต่อเลยครับ ปรุงรสชาติด้วยน้ำตาลมะพร้าวเลยครับ โขลกให้น้ำตาลมะพร้าวแหลกหน่อยนะครับเพราะน้ำตาลมะพร้าวเขาเป็นก้อนๆกันอยู่นะ ได้เรื่องเลยครับคราวนี้กดใส่น้ำกระเทียมดองลงไปอีกเล็กน้อยครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ แล้วก็น้ำปลาครับ ส่วนผสมเนี่ยอยู่ท้ายคลิปหมดแล้วนะครับไม่ต้องไปจดกันอยู่แล้วก็น้ำมะนาวสุดท้ายเลยครับ ใครทานชูรสก็ใส่ผงชูรสไปได้ตอนนี้เลยครับแม่ แซ่บๆขึ้นมาเลยครับต่อไปก็เริ่มลวกหมูสามชั้นได้เลยนะครับนำลงไปในน้ำร้อนก่อนเลยครับ หมูสามชั้นเราซื้อมาแบบ สไลด์มาแล้วนะครับก็จะหั่นก็จะง่ายหน่อยนะครับแต่ถ้าเกิดซื้อหมูสามชั้นเป็นก้อนๆมาก็แนะนำว่าเอาเข้าไปแช่ในตู้เย็นให้เขาแข็งเล็กน้อยนะครับแล้วก็ถึงจะมาหั่นได้นะครับหั่นบางๆได้อย่างนี้แหละครับ อ่ะ หมูสามชั้น ของเราใกล้สุกแล้วครับ ช้อนขึ้นมาได้เลยครับ หมูสามชั้นของเราคราวนี้เดี๋ยวเราจะมาคลุกกับน้ำจิ้มแซ่บๆของเราเลยนะครับก็เทไปก่อนเลยครับแล้วก็ตามด้วยน้ำจิ้มที่เราปรุงรสชาติไว้นะครับ น้ำลายแตกแล้วครับตอนนี้ แล้วก็เริ่มคลุกเคล้าให้เข้ากันให้หมดเลยครับ รสชาติของหมูสามชั้นของเราก็จะจี๊ดจ๊าดขึ้นมาแล้วครับ คราวนี้ก็ใส่มะนาวฝานลงไปหน่อยนะครับแล้วก็กระเทียม ซอยนะครับ เป็นไงล่ะเด็ดไหมล่ะเมนูนี้ เตรียมผักเลยไว้เลยนะครับอาจจะเป็นผักคะน้านะครับหรือไม่ก็แตงกวาได้เลยนะครับเป็นเมนูยามเย็นแซ่บๆกันเลยนะครับ หวังว่าเมนูนี้คงถูกปากนะครับ เดี๋ยวเชฟไปซื้อน้ำลำไยสัก3 ขวดก่อนครับเย็นนี้อ่ะลองทำกันดูครับ